สวัสดีครับวันนี้นะครับมาล้างหัวฉีดนะครับรถ HYUNDAI H-1 กันนะครับผมสินค้าที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับในวันนี้นะครับเป็นตัว Diesel Purge นะครับกับ Super Diesel Additive นะครับที่ใช้ล้างหัวฉีดและก็เคลือบห้องเผาไหม้นะครับผม ขั้นแรกนะครับต่ออุปกรณ์พิเศษนะครับเข้ากับตัวปั๊มนะครับตัวไหลเข้ากับตัวไหลกลับก่อนนะครับ เป็นอุปกรณ์พิเศษจากทาง Liquid Moly โดยเฉพาะเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเทตัว Diesel Purge นะครับลงในอุปกรณ์พิเศษนะครับผม และทำการนะครับสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับเพื่อให้น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ ไหลเข้าไปนะครับและทำงานนะครับล้างหัวฉีดแบบโดยตรงเลยนะครับผม จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าควันดำนะครับลดลงเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับทำการเติม Super Diesel Additive นะครับที่ช่วยเคลือบห้องเผาไหม้และทำให้หัวฉีดของคุณนะครับสะอาดได้นานขึ้นกว่าเดิมนะครับผมลดคราบเขม่าที่เกาะอยู่บนหัวฉีดของคุณนะครับ และลูกค้ายังเลือกใช้ OIL Additive นะครับที่ช่วยสร้างชั้นฟิล์มเคลือบเครื่องยนต์เวลาเครื่องยนต์ทำงานนะครับผมและมีอายุการใช้งานอยู่ถึง หมื่น โลกันเลยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยครับสนใจนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องล้างหัวฉีดนะครับหรือเปลี่ยนน้ำมันเกียร์หรือสารของเหลวหรือสารเติมแต่งต่างๆนะครับสามารถติดต่อได้ตามที่เบอร์ด้านล่างหรือมาตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ